อันนี้ผสมได้กี่วันแล้วต่อลองประมาณเพราะว่าลูกจะเงา
ผสมเนี่ย เขาอายุ40 45 วัน
45 วันตอนนี้อายุ
45 วันตอนนี้คือ60 65ก็20
65 ก็20 วัน
วันผ่านมา20 วันแล้ว
20 วันก็ไซส์5 โล
ใช่ตัวนี้ผมจะใส่
ครับ
ปุ๋ยทางดิน สูตร เสมออยู่
ยังใช้สูตรเสมออยู่ในช่วงนี้ยังไม่ใช้
ใช่ใช่ เรา จะไปใช้13
13
13 24นี่ช่วงอายุเขาถึง70 วันหรือ75 วัน
ครับ
สำห
ก็คือจะเร่งแป้งละ
รับพันนี้ใช่ใช่ครับ
เร่งแป้งเร่งหมากเร่งผล
เร่งน้ำหนัก
น้ำหนักนะครับ
ระเบิดลูกเขาเรียกอะ
อ๋อ มาดูครับ มันไหวไหมเนี่ยโอ้โห
นอนดำปื๊ดๆเลย
เอาไหนเกษตรต่อสวัสดีครับเกษตรต่อ
สวัสดีครับผม
โอเคสวัสดีครับเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับการปลูกฟักทองแปลงที่ 2ของเกษตรต่อ
ครับผม ครับ
ดีไหม
ดีครับ
ดีอย่างไร
ประทับใจมากเลยแปลงนี้
มันเป็นยังไง
เห็นผลผลิตแล้วประทับใจมาก
เอาพี่น้องก็อยากรู้ละนะครับ
ครับผม
ประทับใจยังไงเกษตรต่อยกให้พ่อแม่พี่น้องดูแล้วกันเอา
ผมจะกล้ายกไหมล่ะ
จะกล้ายกป้าเกษตรต่อตัวเล็กไปเลยนะครับ
กลัวมันหักอ่ะ กลัวมันหัก
ให้ช่างโดยใช้มือโอ้
น่าจะ10 กว่าแล้วมั้ง
ได้10 กว่าโอ้ใหญ่จริงๆครับ
โอ้จริงๆน่าจะ 10 กว่าแล้ว
ครับผม ดูข้างนู้นลูกเล็ก
อันนี้ลูกเล็ก
เพิ่งต่อนะครับลูกเล็กนั่นประมาณ3 โล
ไม่อัน นี้เถาฝั่งนี้ก็คือเอามาเสริมเขา
อ๋อมาเสริม
เขาเลยลูกเล็กเขาเลยมาทีหลังเขา
แล้วเป็นยังไงเห็นโครงสร้างแต่ละลูกมันหลัก
โอเคครับ
10 โลทั้งนั้นเลย
หลัก 10โลขึ้นแล้ว
มีความรู้สึกยังไง มันมีกำลังใจไหมสำหรับการปลูกฟักทองในรูปแปลงที่2ของเกษตร
ดีครับ ใช่ครับ ใช่ใช่ มี เหตุการณ์เยอะอยู่
ครับ
นิดนึง ตัดแต่งการตัดแต่งหรือการทำน่ะบางทีอ่ะ
ครับ
เรา ต้องศึกษาเนาะเขา
ครับก็ดีว่าเอา
จะต้องศึกษาดู ให้ศึกษาดูให้ละเอียดว่า ทำยังไง ต้องแต่งไอ้นั่นออกเอาไอ้นี่ออกหรือยังไงอะไรประมาณนี้
มีแต่งอะไรบ้างนะครับ
อันนี้
ตอนนี้ฟักทองเกษตรต่อเมื่อแปลงที่แล้วมันมี1ลูกมี2ลูกมี3ลูกใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
แต่ตอนนี้ต่อ เอาไว้กี่ลูก
ลูกเดียวครับ
ลูกเดียวอ๋ออย่างต้นนี้เถานี้ก็คือลูกมีลูกนี้ลูกเดียวเพียวๆนะฮะเอาลองมาอยู่มาจับมาใบให้พ่อแม่พี่น้องดูนะครับ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ เนี่ย อันนี้ลูกเดียว
ลูกเดียว
อันนี้เป็นพันธุ์ใหญ่เขาเรียก
อันนี้คือชื่อพันธุ์อะไร
ทองอำไพ426
พัง 426
เนี่ย ใช่ครับ
อันนี้มันจะถึงเวลาตัดแล้วยังใกล้ถึงเวลายัง
ตอนนี้
ครับ
ปลูก10 ตุลา 10 ตุลา
10 ตุลา
ตอนนี้ก็
10กัน
76วันแล้วเนี่ย
76 วัน อายุการตัดของเขาเท่าไหร่
เกษตรรักบอกว่าเขาจะเอาไว้90
ครับ
วัน
90 วัน
90 วัน
76ก็เหลืออีก14 วัน
ประมาณนั้นประมาณนั้น
อ๋อ 9
ตอนนี้เริ่มให้ปุ๋ยทุกวันแล้ว
ครับ ครับ
ให้วันเว้นวันแล้วเริ่มให้วันเว้นวัน
อ๋อตอนนี้เริ่มให้ทีขึ้น
ใช่
วันเว้นวัน
ใช่ครับ
บอกได้ไหมปุ๋ยสูตรอะไรต่อตั้งแต่นี้
13 13 24
อ๋อเป็นปุ๋ยตัวท้ายสูง 3 3 24 ปล่อยระบบน้ำหยดใช่ไหม
ใช่ครับ แล้วก็ ใช่ครับแล้วก็ฉีดทางใบก็เป็นสูตร2
สูตรที่2ก็คือน้ำหมักหลักหมื่น
สูตร 2 ใช่ครับแล้วใส
ของอาจารย์พจน์สูตรที่2นะฮะ
่ 50 ซีซี
ครับ ครับ
ต่อน้ำ20 ลิตรเราก็ฉีดพ่นทางใบตอนแนะนำให้ฉีดช่วงเช้าๆแนะนำฉีดช่วงเช้าๆเพราะว่าฉีด
50 ซี เช้ามืดเลยเหรอ
ใช่ครับประมาณ6 โมงอะตี 5 6 โมงนิดๆประมาณเนี้ยเพราะว่า
ครับ ครับ
แนะนำให้ฉีดตอนเช้าๆเนี่ยเพราะว่าหนึ่งคือ
ครับ
พืชตระกูลพวกนี้เขาจะสังเคราะห์แสงได้ดีช่วงเช้าๆอ่ะ
ครับ
เขาจะสังเคราะห์แสงได้ดี
ดูลูกนู้นเดี๋ยวไปดูเขานู้นมั่ง
ช่วงนี้ ลูกนี้ผมกะไว้ผมว่าน่าจะ15 โลนะผมตีไว้นะ
น่าจะสิว่าโอ้โหเราลองจับ
ผมว่าน่าจะ 15 โลนะ
ต่อลองจับดิมันจะได้เปรียบเทียบกับมือจับมือเอามือวาง
ไม่ได้อะเพราะว่า ขั้วมันอยู่ข้างล่างไงผมไม่อยากเยอะมัน
โอ้มันหงายนะครับตูดมันหงายขึ้นนะครับ
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าเราไม่ได้มาจับ
แล้วเอาอะไรลองไว้เห็นแวบ
ตัดไอ้นี่ลูกเขา อ๋ออันนี้ผ้ามันมี
ๆฟองน้ำลอง
ฟองน้ำ นิดนึงมันร่วงไปแล้วมันหลุดไปแล้ว
โอ้โห เกษตรต่อบอกว่า10 up
10 up
10 up เลย
มี 10 up ครับ
เพราะ
ตรงนี้ประมาณ มันมีอยู่1 2 3 4 4 แถว
ครับ
4 แถวนี่ก็จะประมาณ40 ต้น5 ถึง 50 ต้นอะประมาณนี้แหละ
อ๋อมีประมาณ50ต้นแล้วแหละ
ใช่ครับ
โหแต่ทำไมมัน
ก็50 ลูกประมาณ50 ลูก
อ๋อ 50ลูก
ใช่
แต่ละลูกก็เบ้อเร่อเบ้อร่ามแล้วที่สำคัญก้านใบ นะมันสูง
ใช่ใช่ครับใช่
กับครึ่งขาเกษตรต่อนะครับ
สมบูรณ์มากเพราะว่าเนี่ยผม บำรุงช่วงแรกๆบำรุงสูตร1ไป
ครับ
สูตร1กับสูตร3ไปเยอะเยอะพอสมควร
1กับ 3แล้วเราหยุดสูตร1และสูตร3ตอนไหน
ใช่ครับ ใส่ อายุเขาหยุดอะ
ครับ
ผสมดอกเสร็จอะประมาณ ถ้าเป็นผสมดอกเสร็จก็60 60 65หรือเปล่า
ประมาณ
น่าจะเป็น65
ครับแล้วหลังนั้นก็เปลี่ยนสูตร
ใช่ใช่ครับ
ก็คือเป็นสูตร2กับ 3
สูตร 2ใช่สูตร3ก็ใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้ไม่เป็นไร
อ๋อเพราะมันแข็งแรงแล้ว
ใช่ใช่ครับเพราะว่าเขา
อ๋ออันนี้ตอนนี้ใส่สูตร 2เพียวใช่ไหม
ใช่ใช่เพียวๆเลย
อ๋อไม่ใช้สูตร3 แล้วเพราะว่าน้องฟักทองของเกษตรรักเกษตรต่อนั้น
เพียวๆเลย ใช่ครับ
ค่อนข้างแข็งแรงแล้ว
ใช่ครับเน้นย้ำก็คือวันเว้นวันฉีดจะดี
ไม่กลัวแล้วใช่ไหม ครับ โอ้ก็คือใช้สูตรกดการปลูกแตงกวาเลย
ใช่ใช่สูตรเดียวกันเลย
โอ
สูตรเดียวกัน้กับปลูกแตงกวาเลยใช่
เว้นวันฉีดเลย แค่50 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้ทองอำไพที่สามารถสร้างความใหญ่ให้เกษตรต่อได้เห็นนะครับดูมือเกษตรกล้วยเล็กไปเลยนะครับ ลูกหนึ่งน่าจะ10 โลนะครับ10 โลอัพ
อันนั้นแปลงข้างล่างอีกรุ่นหนึ่ง
อ๋อมีทางนู้นอีกนะครับเป็นแปลงแตงกวาเดิมเนาะ
ใช่ครับอีกรุ่นหนึ่งต่อกัน
ครับ
จากตรงนี้แปลงนี้
อยากไปดูตรงนู้นบ้าง
โอเคได้ครับ
โอเคเดี๋ยวเราไปดู ฝั่งทางนู้นบ้าง
ตรงที่ผสมดอกเสร็จไปแล้ว
ใช่ไหมครับผมอยากดูบิ๊กเบิ้มแล้วมาดูที่เพิ่งผสมดอกเสร็จนะครับผม มาดูแปลงข้างๆนะครับอันนี้กี่วันละอายุ
แปลงที่สอง62 วัน
62 วันนะ
หรือ 65วัน
โดยประมาณนะครับอันนี้เพิ่งต่อดอกไปไม่กี่วันนี้เองนะครับ
ก็ผสมเสร็จไปแล้วล่ะเสร็จไปแล้วเสร็จไปได้
ลูกกำลังใสๆอยู่อันนี้ถือว่าติดแล้วเนาะ
อาทิตย์หนึ่งแล้ว ติดหมดแล้วครับติดหมดแล้วติดหมดแล้ว
ได้ กันนี่มันอยู่ <laughs> ลูกติดแล้วประมาณ5 โลนะพ่อแม่พี่น้องนะครับ
น อนคุลูคิรีแล้ว
มันไม่ธรรมดานะครับอันนี้เป็นลูกติดใหม่สังเกต
ใช่ครับ แต่ผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันทำไมมันชอบ ดินพวกเนี้ย
ลูกลัง
ใช่เนี่ยมัน
พอแปลงนี้จะเป็นดินอบ
พี่น้องดูนะแบบว่ามันไม่น่าปลูกอะไรได้นะจริงๆนะไอ้ดินพวกเนี้ย
แต่ฟักทองชอบมากใช่ไหม
ใช่ครับใช่ชอบมากเนี่ยถ้าเถาแม่เขาติดอ่ะเนี่ยไอ้ลูกนี้เขาจะไปแล้ว
อันนี้ก็ถือว่าเป็นไกด์ไลน์ให้กับพ่อแม่พี่น้อง อ๋อถ้าเถาแม่
เนี่ย
ติดเขาจะสะบัดลูกเลย
เถานี้ติด สะบัดเลยถ้าเราไม่เก็บออกเขาก็จะเหี่ยวเหลืองทิ้งไปอย่างนี้แหละ เราต้องมาไล่เก็บออกแบบเนี้ย
อ๋อ ถ้าเหลืองแล้วก็ขายไม่ได้แล้ว
ไม่ได้แล้วอันนี้ทิ้งแล้ว
ต้องมาเก็บออกก่อน
ใช่ เก็บออกก่อน
ใช่ครับอันนี้เราพา
นั่นๆเก็บออกน่าจะลูกประมาณนี้นี่
ไหน
ที่เราเก็บออก
สาวแจ้มา สาวแจ้ไล่เก็บอยู่อันนี้เด็ดเลย
เนี่ย
เด็ดไม่ได้มันแข็งอ่ะ อันนี้เด็ดได้ไหมคะ
ไม่ได้อันนี้เถาแม่เขาอันนี้เถาแม่ผมจะเอาลูกนี้แต่เด็ดอะเด็ดลูกนี้
เถาแม่ นี่เถาแม่ครับอันนี้กำลัง
เนี่ยแต่เด็ดลูกนี้ อันนั้นลูกนั้นร่วงใช่ไหม
เพิ่งต่อดอกไป
ลูกนู้นเขาสำรองไว้อยู่
ไม่ร่วงหรอก
เขาจะติดลูกนู้นอันนั้นหลุดไปแล้ว
ครับ อันนี้ก็คือเป็นบริเวณแปลงแตงกวาเก่าใน
ใช่ครับ
บริเวณบ้านของเกษตรรักมักม่วนนะครับที่
อันนี้แปลงแตงกวาเก่าน่าจะปลูกไปสักประมาณเกือบ 5-6 รุ่นแล้วมั้ง
ครับก็ใช้สารปรับปรุงดินไป
สารปรับปรุงดิน
5-6 รุ่นแล้วมันก็ทำให้
ใช่ใช่
ดินมันดีขึ้นหรือเปล่า
ใช่ใช่ครับ
เนาะ ดินมันดีขึ้น
ดีมากมันสวยเกิน
แล้วก็ <laughs> สวยเกินใช่ไหม
สวยเกินใช่ใช่สวยเกิน เพราะว่า
มีบอกว่าสวยเกินด้วยพ่อแม่พี่น้อง
มันชนเถามันชนกันก่อนเวลาจริง
ครับผม
ๆอันนี้อายุเขายังไม่อันนี้เท่าไหร่นะ
นี่นะครับก็พากันมาดูบรรยากาศสดๆนะครับ กับน้อง
ได้เอาเลย
ฟักทองนะ
เก็บได้เลย อยากได้ดอกตัวผู้
อันนี้เพิ่งต่อเสร็จนะอันนี้ดูสังเกตถ้าว่าหาลูกไหนที่ผสมเสร็จนะครับอันนี้ผสมได้กี่วันแล้วต่อลองประมาณเพราะว่าลูกจะเงา
ผสมเนี่ย เขาอายุ45 วัน
45 วันตอนนี้อายุ
45 วันตอนนี้คือ60 65ก็20
65 ก็20 วัน
วันผ่านมา20 วันแล้ว
20 วันก็ไซส์5 โล
ใช่ตัวนี้ผมจะใส่
ครับ
ปุ๋ยทางดิน สูตร เสมออยู่
ยังใช้สูตรเสมออยู่ในช่วงนี้ยังไม่ใช้
ใช่ใช่ เรา จะไปใช้13
13
13 24นี่ช่วงอายุเขาถึง70 วันหรือ75 วัน
ครับ ก็คือจะเร่งแป้งละ
ใช่ใช่ครับ
เร่งแป้งเร่งหมาก
เร่งน้ำหนัก
น้ำหนักนะครับ
ระเบิดลูกเขาเรียกอะ
อ๋อคือช่วงนี้ที่ผสมใหม่ในช่วง 65 วันนี้เราจะบำรุงทั้ง 3 ส่วนก็คือใช้สูตรเสมอกันอยู่นะฮะ
แล้วก็ตัวนี้ผมเปลี่ยนแล้ว
ครับ
ผมเปลี่ยนฉีดทางใบเป็นสูตร2แล้ว
อันนี้เริ่มเปลี่ยน
ทางใบผมหยุดไปแล้วเพราะว่ามันหลัวเกินเขาเรียกอะไรนะ
มันงามเกิน
ครับ <coughs> มันงามเกินมันเขียว
ครับผม
เขียวเกิน
นี่แหละครับ จากเถาเขานู้นนะครับเลื้อยขึ้นมาอยู่บน
ผมก็ ใส่เท่าเดิม
อันนี้การรักษายอดหรือว่าการเอาลูกเนี่ยอยู่ในข้อตาที่เท่าไหร่อย่าง
อันนี้มันสวยเกินมันน่าจะ20กว่านู่นละมั้ง
อ๋อ
อันนี้มัน
เพราะว่าลำต้นเขามาจากนู้นนะครับ
อยู่ข้างล่างนู่นน่าผมว่าน่าจะ20เลยละมั้ง
ครับผม
น่าจะถึง20แหละ
ลองนับแล้วย้อนไป1 2 3 4 5
ทำไมมันลกจัง
7 8 9 10 11 12 13 4 15 16 17 18ประมาณ22 ครับผมอันนี้นับจากแขนงแม่นะเราสังเกตจากใบนะครับมันจะอยู่คู่กันสลับเป็นฟันปลาไปนะวิธีการนับของใบ
ใช่ เขาอื่นเนี่ย เกษตรแล้วกับเกษตรต่อเนี่ยจะตัดลูกออกหมดเลย เอาลูกเล็กลูกอ่อนเนี่ยเขาตัดออกหมดเลยถ้าลูกนี้ติดอ่ะ
ครับ
จะเอาลูกอื่นออกหมดเลย
อ๋อก็คือเอาไว้ลูกเดียว
ลูกเดียว
วันนี้ลูกเดียว
ลูกเดียว
นี่แหละครับจาก 65 วันที่ผ่านมา
ใช่ครับ
เกษตรต่ออยากบอกพี่น้องเกษตรที่ปลูกฟักทองหรือว่ากำลังจะคิดจะปลูกว่ายังไงบ้างเกี่ยวกับการปลูกฟักทองนี่ที่ผ่าน
ได้ครับปลูกได้ปลูกได้
แล้วกับการใช้สารปรับปรุงดินจากเจ้าจุลินทรีย์ทั้ง17พดล่ะ ดี
แนะนำ
ครับผม
เราขึ้นร่องเสร็จเนี่ยโรยเลยโรยหน้าร่อง
คือโรยสารปรับปรุงดิน
ใช่โรยสารปรับปรุงดินหน้าร่องแล้วก็
เคมีหมักแร่ของอาจารย์พจน์เนาะ
ใช่แล้วก็ฉีดสูตร3เนี่ยแนะนำให้สูตร3น่ะให้ดีจริงๆอ่ะขึ้นร่องเสร็จเป็นรูปร่องใช่ไหมเราก็ฉีดหน้าร่องเลย
ปูพรมด้วยสูตร3 200 ซีซีนะครับ
ฉีดให้ฉ่ำเลยฉีดให้ฉ่ำเลยสูตร3ฉีด
แล้วหลังนั้นเราก็บำรุงนะทั้งทางใบและทางดินเป็น step step ไปวันนี้ก็ถือว่าเนาะเราเกษตรกล้วยมาประมวลผลผลิตนะ65 วันนะครับแล้วก็7ฝั่งนู้น70
72
72
76
76นะครับก็ห่างกัน10วันนะครับ
ใช่ครับ
ก็ความแตกต่างก็ไซส์10กิโลอันนี้ไซส์5กิโลเดี๋ยวมาสรุปกันว่าวันเก็บเกี่ยวผลผลิตนะในแปลงฟักทองของเกษตรรักมักม่วน
แปลงนั้นไกลแล้ว
จะได้เฉลี่ยต่อลูกเท่าไหร่มาติดตามเกษตรต่อเกษตรรักและเกษตรกล้วยๆกันในช่วงต่อไปวันนี้ก็ต้องขอบคุณเกษตรต่อนะครับเป็นอย่างสูงแล้วเจอกับการปลูกฟักทองในช่วงต่อไปครับกราบสวัสดีครับต่อ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวยสะออนสะออน นี่
กรรไกรก็บ่เอากรรไกรตัด